ค่ะตรงนี้ก็คือด้านหน้าของแปลงที่ดินนะคะ ติดกับถนนลาดยาง ตรงนี้จะเป็นโรงเรียน วัดกลางคลอง30นะคะ แล้วก็วัดคลอง30นี่ก็จะมุ่งหน้าไปอำเภอบ้านนานะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็คือเป็นที่ดินนะคะ จะมี แปลงนี้ขั้นอยู่นะคะ ก็คือติดกับโรงเรียนเนี่ยจะเป็นถนนสาธารณะเข้าไปนะคะ ตรงนี้มีที่ดินทั้งหมดเกือบ1,000 ไร่นะคะ เป็นที่ดินจัดสรรเดิมนะคะ ทีนี้ ก็คือทางโครงการของเรานะคะ มา ซื้อแปลงข้างหน้าเนี่ยค่ะ ตอนนี้นะคะขายไปหมดทุกแปลงแล้วนะคะ ว่างแค่แปลงที่อูจะพามาดูวันนี้นะคะ ข้างหน้านะคะก็จะเป็นถนน ที่จะ ไปตัดเข้ากับถนนสี่เลนองครักษ์ บ้านนา จากจุดนี้ไปวิ่งไปประมาณ 1.5 กิโลนะคะ จากจุดเนี้ยค่ะ ก็จะไปเจอ ถนนสี่เลนนะคะเลี้ยวซ้ายออกรังสิตนครนายกนะคะเลี้ยวขวาออกบ้านนา แต่ถ้าตรงไปก็จะเป็นคลอง 15 14เป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ก็จะออกไปทางหนองเสือนั่นเองนะคะ มาดูความพิเศษของแปลงนี้นะคะ แปลง 200 ตารางวาที่อู้บอกขายไปแล้วก็จะเป็นบึงอยู่ตรงนั้นนะ ค่ะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะหน้ากว้าง ตามโฉนดที่อู้ขึ้นให้เลยนะคะ ตอนนี้มารีวิวตอนเที่ยงวันนะ ค่ะ เป็นแปลงที่ติดกับถนนลาดยางนะคะ หน้าแปลงที่ดินกว้างมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ติดกับถนนลาดยางแล้วก็ฝั่งตรงนี้ก็จะ ข้างหน้าก็ขยายสี่เลนแล้วนะคะ นี่ค่ะ แปลงนี้อู้ขายไปแล้วนะคะ ขนาด1 ไร่ค่ะ แปลงนี้แล้วก็ขนาด200 ตารางวา6 แปลงขายไปแล้วนะคะ หน้าเกาะก็ขายไปแล้วค่ะ ตรงนี้คือส่วนของหน้าแปลงที่ดินนะคะ จะเห็นว่าเรายกสาธารณะตรงนี้ทำถนนเข้าให้นะคะ แล้วก็แปลงนี้กำลังจะ ล้อมรั้วคาวบอยนะคะ ให้เป็นเขตที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับท่านที่มองหาที่ดินที่จะเป็นทำเลค้าขายนะคะ เป็นร้านอาหารหรือ เปิดออฟฟิศกิจการบ้านสวนได้เลยเนาะถ้ามองเห็นข้างหน้าค่ะ จะเป็นภูเขานะ เนี่ยค่ะ เป็นภูเขาอยู่ข้างหน้าเลยนะคะภูเขานครนายกค่ะ ก็จำพิกัดง่ายๆตัวนี้ก็คือ เขตโรงเรียนบ้านกลางคลอง30นะคะ ทางหลวงชนบทนะคะที่อยู่ข้างหน้าแล้วก็ ขยายเป็น4เลนนะคะตอนนี้พัฒนาเป็น4เลนแล้วข้างหลังก็เป็นบึงนะคะ นี่คือมาตอนเที่ยงวันนะคะบรรยากาศก็ ไม่ได้ร้อนมากมีลมพัดเอื่อยนะคะ ไฟฟ้าประปาหน้าแปลงนะคะ สำหรับท่านที่อยากได้ที่ดินไว้เก็งกำไรก็แนะนำเนาะเพราะว่าแปลงนี้ค่ะเราอาจจะมาให้เขาเช่าทำกิจการได้นะคะแถมตรงนี้ค่ะจะมี ที่จอดรถตรงนี้ค่ะกว้างประมาณ5เมตรเลยนะ เนี่ยค่ะก่อนถึงที่ดินนะแล้วก็ ยาวเนี่ยค่ะไปตามที่ดินของเราเลยนะคะ ประปาพร้อมนะคะไฟฟ้า3เฟสนะคะ สวยมากๆเลย ตอนนี้ก็แปลงข้างเคียงก็คือจะล้อมรั้วคาวบอยให้นะคะ เป็นที่ดินรูปสี่เหลี่ยมค่ะ หน้าแปลงนะคะก็จะลงต้นจันผาให้นะคะ2ต้นค่ะแล้วก็มี เป็นไม้เดิมนะคะไม่แน่ใจว่าต้นอะไรนะคะเดี๋ยวอุภาเข้าไปดูข้างในค่ะ ค่ะราคาขายที่ดินแปลงนี้นะคะก็คือหน้าติดถนน4เลนนะคะไฟฟ้า3เฟสขนาด 459.6 ตารางวานะคะ ราคาตารางวาละ 7,500 บาทนะคะแปลงสุดท้ายของโครงการนะคะท่านที่อยากได้ที่ดินสำหรับทำค้าขายรีสอร์ทบ้านพักวัยเกษียณติดถนนหลักลาดยางไฟฟ้า3เฟสนะคะห่างจากกรุงเทพเพียง54 กิโลเมตรนะคะแล้วก็อยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะก็จะเป็นบึงขนาด30 ไร่เลยนะคะข้างหน้ามีเพื่อนบ้านเรียบร้อยเลยนะคะบรรยากาศก็คือเนี่ยค่ะมีแปลงข้างเคียงนะคะถัดไปเป็นโรงเรียนวัดกลางคลอง30แล้วก็ วัดกลางคลอง30นะคะก็จะทะลุออกไปถนนสี่เลน บางอ้อบ้านนานะคะแล้วก็จะตัดไปสระบุรีทางนู้นเลยนะคะส่วนข้างหลังนะคะก็จะเป็นถนนนะคะถ้าเราวิ่งมาจากกรุงเทพนะคะผ่านแยกองครักษ์มาค่ะผ่าน ทางโค้งนะคะที่เป็นโตโยต้าชัวร์นะคะจะมี ซ้ายมือที่เขียนบอกว่า ไปอำเภอบ้านนานะคะให้เราเลี้ยวซ้ายมาก็จะเป็นถนนสี่เลนนะคะมาถึงที่ดินแปลงนี้นะคะเพียงไม่ถึง10 กิโลเมตรนะคะก็คือจะเลี้ยวซ้ายจากถนนสี่เลนนะคะวิ่งมาที่ถนนคลอง30เนี่ยค่ะเพียง 1.5 กิโลเมตรก็ถึงที่ดินแปลงนี้เนาะ สนใจนะคะนัดดูที่ดินแปลงนี้ติดต่อแม่อูนะคะ 0826162428 ค่ะนัดล่วงหน้า1 วันนะคะเจอกันที่แปลงที่ดินค่ะ
Stop.